มันอยู่ในนั้นน่ะ นั่นน่ะ มัน เราจับมือแล้วก็ประคองตรงนี้
มันก็ได้ก็จงเลย
บ่ว่ามีตรงนั้นมาก่อน
ตาแดงกูเลย
ไม่อยาก
เริ่มงามเลย เริ่มงามเลย อันนี้ไม่ใช่ เราบิด
มันเฮ็ดสลับกัน มันตำรวจเฮ็ดสลับกัน
ตาแดงกูแล้ว
มันเฮ็ดตลก
เอาบ่แดงเนี่ย มันเครียดรอบตัว
จ้าเลยวันนี้
พอดีแล้ว มันเฮ็ดให้งามไปเลย
โอ้ อาจารย์หย่องมาเดียว
บ่ได้เด้อ ไปก่อกันกัน โอเค เราจัดให้มันเข้ามุม โอเค พอละ